เยี่ยมเลย
เปิดไมค์หน่อยครับ หวานเจี๊ยบ
ช่วยด้วย
First blood.
ขอบคุณนะ
Double kill. Triple kill.
หวานเจี๊ยบ เปิดไมค์หน่อยครับ เปิดไมค์หน่อยครับ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ เยี่ยมเลย
First blood.
หวานเจี๊ยบ ช่วยด้วย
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 Double kill. Double kill. Ace!
First blood.
ช่วยด้วย
Double kill. Double kill. Double kill.
First blood.
skill cooldown อยู่ skill cooldown อยู่ skill cooldown อยู่
Double kill.
ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ
เปิดไมค์หน่อยครับ อดทนไว้
รับทราบ
จัดเต็มเลยเพื่อน
First blood. Double kill.
พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ
Double kill.